สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอมเลาะทุ่งครับ เอฟ ซี มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งมีแนวทางดีๆกับนาไนครับ เอฟ ซี เนาะ นาไนนี่นั่งสูบยาอยู่หน้าบ้านครับนั่งสูบยาอยู่หน้าบ้าน ผีย่างกายบ้านครับ เอฟ ซี เป็นผีผู้เฒ่าอยู่แถวบ้านนะครับ เอฟ ซี เนาะเสียชีวิตได้วังได้ได้ละเจ็ดมื้อแล้วครับตายได้อาทิตย์หนึ่งแล้วครับ นาไนนี่เพิ่นก็ไปซอยงานซอยการอยู่ครับ เอฟ ซี เมื่อคืนเพิ่นฝันครับฝันว่านั่งสูบยาอยู่หน้าบ้านครับผีผู้เฒ่าคนที่เสียชีวิตได้เจ็ดมื้อนี่ครับ เอฟ ซี ย่างกายหน้าบ้านไปครับ สี่มือใส่บ้านเลขที่นาไนครับ เอฟ ซี เนาะจ้าจ๊ะครับเพิ่นว่านี่เลขตัวนี้ครับอยากรวยซื้อเอาโลดนี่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 บ้านเลขที่นี่ละว่าซั่นครับ เอฟ ซี นาไนเราก็บ่รอช้าครับ เอฟ ซี ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วล่ะครับ เอฟ ซี เนาะตกใจอย่างแรงครับเลขสองตัวหรือสามตัวเด็ดๆครับจากนาไนครับผีผู้เฒ่าผู้นี้มาสี่ใส่บ้านเลขที่สิเป็นตัวไหนเนาะไปรับชมรับฟังกันครับ
สวัสดีครับน้าในสวัสดีครับ
สวัสดีครับนานายครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นจังไดก่อนน้าใน
เรื่องราวในความฝันเนาะครับเนาะ
ไปไปไปร่วมงานเพิ่นบ่
ครับไปร่วมงานเพิ่นอยู่ครับ
เพิ่นเพิ่นเสียโดนแล้วบ่ครับนี่
เสียประมาณอาทิตย์กว่าแล้วล่ะครับก็สิประมาณสองอาทิตย์
อืม ประมาณเป็นอาทิตย์แล้ว
ครับเป็นอาทิตย์กับสองอาทิตย์ครับ
เป็นจังไดบ่นี่เพิ่นกลับมาหาบ่เพิ่นมานำมาหาบ่
ครับในความฝันแต่ว่าเฮือนงานเพิ่นน่ะก็ไปอยู่แต่หากบ่ได้พ้อบ่อิหยังบ่อิหยังดอกแต่ก็มาฝันบาง สามสี่ มื้อนี่ล่ะครับฝันว่าเพิ่นย่างผ่านหน้าเรือนผมนั่งสูบยาหน้าบ้านในความฝันน่ะก็เลยว่าสิไปไสล่ะแม่ใหญ่ก็เลยถามเพิ่นเพิ่นว่าสิไปสอนปลาเพิ่นว่า สิไปสอนปลาบ่ว่าซั่นคือสิได้ไปสอนปลาคือจั่งเจ้าเจ้าเสียไปแล้วบ่แม่นบ่เลยว่าจั่งซี้คือสิไปกับไผไปผู้เดียวเพิ่นว่าก็เลยว่า อ้าว อันอันคือบ่มีหมู่ไปนำคือว่ามาผู้เดียวก็เลยว่าจั่งซี้ในความฝันน่ะ ไปผู้เดียวก็มาผู้เดียวนี่ล่ะเพิ่นว่าบัดนี้ก็เลยถามเพิ่น อันเป็นจั่งใดล่ะอัน ไปมาจั่งใดล่ะคือสิได้มาผู้เดียวก็เลยว่าจั่งซี้ ก็เลยว่า อัน อันบ่ได้ถามเลขเพิ่นดอกก็ว่าอั่นเจ้าเจ้าสิไปไสต่ออีกเพิ่นว่าไปเรือนนำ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 อั่นเอื้อยติล่ะเพิ่นว่าให้พาไปเรือนเพิ่น
อื
ไปเรือนนำเพิ่นนะ
ม อืม
ก็เลยว่าโอ้สิไปนำจั่งใดคือสิกล้าไปนำเออไปโลดน้าเพิ่นว่า ไปเพิ่นก็ไปชี้บ้านเลขที่เพิ่นให้เบิ่งบ้านเลขที่เรือนเพิ่น
โอ้เพิ่นไปซี้บ้านเลขที่
ครับ
เพิ่นชวนน้าในเมือบ้าน
ครับ
เมือบ้านเพิ่น
ครับ
ทั้งที่เพิ่นเสียไปแล้วนั่น
ครับ
อืม
เพิ่นชี้บ้านเลขที่ให้เพิ่นให้เบิ่งบ้านเลขที่เพิ่นน่ะหกสิบแปด
เท่าใดก่อนน้าใน
หกสิบแปดจ้ะ
หกแปด
ครับ
หกสิบแปดครับผมหกแปดหกสิบแปดเนาะ
อายุเพิ่นน่ะหกสิบสี่ปีจ้ะเพิ่นเพิ่นเพิ่นพ.ศ.
อืม
เกิดเพิ่นเอ๊ยเพิ่นเกิดวันที่ยี่สิบห้า เพิ่นเกิดวันที่ยี่สิบห้า
เกิดวันที่สิบห้า
ยี่สิบห้าจ้ะ
ยี่สิบห้า
ครับพ.ศ. เกิดเพิ่นสองพันสี่สองพันสองพันห้าร้อยสองพันห้าร้อยสี่
สองพันห้าร้อยสี่
ครับ
สองห้าศูนย์สี่
ครับ
อายุเท่าใดก่อนนะคะ
อายุเพิ่นหกสิบสี่จ้ะ
หกสิบสี่แต่ว่าที่เน้นอยู่นำบ้านเลขที่แล้วเนี่ยเพิ่นไปสี่บอกเป็นบ้านเลขที่เนาะ
ครับ
แต่ว่าความเป็นจริงนี่เพิ่นเสียไปแล้วตั้งแต่อาทิตย์ก่อนๆแม่นบ่ที่น้านายได้ไปร่วมงานเพิ่นแม่นบ่
ครับ ครับ ครับไป
ไปซอยการซอยงานเพิ่น
ไปซุมื้อ
อ๋อแต่ว่ามามาฝันนี่จักมื้อน่ะที่เห็นเพิ่นย่างผ่านหน้าบ้าน
ฝันหว่างสามสี่มื้อนี่ครับ
อืมฝันบาง สามสี่ มื้อก็แสดงว่าเพิ่นเสียภายในโดนเพิ่นมาย่างผ่านหน้าบ้าน
ครับ
เพิ่นน่ะนายเลยเตะเอิ้นถาม
ครับ
ว่าสิไปไส
สิไปไสเพิ่นว่าสิไปสอนปลา เพิ่นว่าซื้อสวิงมากับคุ
อืมไปก็ไปผู้เดียวผู้อื่นก็บ่มีผู้ไปนำ
บ่มีหมู่ไปผู้เดียวเพิ่น
ความเป็นจริงนี่คนไปสอนไปหยังหาอยากหากินนี่ก็สิไปเป็นหมู่เป็นกลุ่มอยู่ได้เนาะ
แม่นอยู่ล่ะจ้ะ
สองคนสามคนจังซี่เนาะแต่ว่าคือว่าล่ะตายเป็นผีนี่เป็นเพิ่นล่ะเพิ่นก็อาจจะบ่มีมีหมู่มีหยังก็ไปผู้เดียวแต่ว่ามัน
ครับ ก็บ่ย้าน ก็บ่ย้านเพิ่นใดในความฝัน
บ่ย้านบ่
นั่งสูบยาอยู่เพิ่นย่างกายก็เลยฮอดถามเพิ่น
อืมแต่ว่าเพิ่นมาชวนน้านายกลับบ้าน
ครับ
แทนที่สิไปชวนไปไปสอนปลาสอนหยังบ่บ่บ่ไปเนาะ
บ่ไป บ่กลับ บ่ไปกลับ พาไปบ้าน
ให้กลับเมื่อบ้านเพิ่น
ก็เลยย่างไปนำเพิ่น
อืม
ก็บ่ย้าน
ก็บ่ได้ย้านแต่ในความฝันเฮาเฮาเฮารู้จักว่าเพิ่นเสียแล้ว
ในความฝันรู้ว่าเลาเสียแล้วแต่หั้นบ่ย้าน
อ๋อก็ไปนำเพิ่นคือเก่า
ก็ไปนำเพิ่นคือเก่า
อืมเป็นจั่งใดเพิ่นจั่งได้ชี้บอกบ้านเลขที่
เพิ่นว่า อั่น นี่ล่ะเรือน เรือนเอื้อยนี่ล่ะ นี่เอื้อย เรือนเอื้อย เพิ่นซี้ มันก็ถูกบ้านเลขที่เพิ่นเดะ แต่เพิ่นซี้ไปนะ
อ๋อเพิ่นชี้ว่านี่ล่ะเรือนเอื้อยแต่ว่าเพิ่นชี้ใส่กับบ้านเลขที่พอดี
ครับ
บ้านเลขที่หกสิบแปด
ครับ
อืมถามให้เพื่อความเข้าใจเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะอ่าเพิ่นเพิ่นเฮ็ดจั่งใดอีกน่ะนายเพิ่นเว้าจั่งใดกับน้านายอีก
เพิ่นก็บ่ได้ว่าจั่งใด ก็เลยถามเพิ่นว่า อั่น เอ้อ ซี้ ซี้บอกว่าบ้านคือซี้ใส่บ้านเลขที่ เลาว่าจั่งซี้
ครับ
เออ จักล่ะ บัดห่าอยาก บัดห่ามักหรือจั่งใด เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ เพิ่นว่าจั่งซั้นเนาะ
<laughs>
เพิ่นเพิ่นเพิ่นมาบอกเลขแล้วเนาะครับเนาะแนว
ครับ แสดงว่าเพิ่นให้โชคเพราะว่าน้านายนี่ตอนเพิ่นเพิ่นเสียก็น่ะได้ไปช่วยการ
ครับเพิ่นให้โชคแล้ว
ก็
โอ้
ช่วยงานนั่นนะ
ถูกกันกับเพิ่นอยู่
ครับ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 ผม
ไปอั่น
อืม
ไปมาหากินหาอยากนำกันอยู่ แต่เลาอยู่น่ะไปสอนไป
อ๋อแต่มีชีวิตก็ไว้นำกัน
ครับ
อืม
อืม
เคยไปสอนปูสอนปลานำเพิ่นอยู่
อืมเอาละแม่นล่ะเพิ่นให้โชคให้ลาภนะบ่าวแอม
ครับผมพอเทือง
เขาว่าคนคันเราก็เสียไปใหม่ๆนี่บอกเลขแม่นแท้เดะ
เว้านำว่าผมว่า อั่น เกี่ยวคนตายนี่ ถ้าไอ้บ้านเลขที่เพิ่นน่ะมันหกแปดเนาะ ผมจะเอาศูนย์ใส่นำ
ครับ
หกแปดศูนย์ จะเอาศูนย์ใส่น
หกแปดศูนย์
ศูนย์ใส่นำ
ำครับ
เอาเอาศูนย์ใส่น้ำแยกออกต่างหากเลยครับ
ศูนย์ใส่นำเป็นเอาศูนย์ใส่ท้ายเอาใส่เป็นหลักหน่วยเลยซั่นบ่
เป็นหลัก เป็นหลักหน่วยจ้ะ
อืมก็เลยจะคิดว่าน่าจะเป็นหกแปดศูนย์
ครับ
อ๋อหกแปดศูนย์เด้อครับถ้าสามตัว
เพราะว่าคนตายก็แม่นเป็นศูนย์นี่แหละนะจ้ะ
อื
คนตายก็ศูนย์เนาะครับเนาะ
ม
ครับ
คนตายก็ศูนย์อยู่แล้ว
ครับบ้านเลขที่เพิ่นมันหกแปด คนตายก็ต้องเป็นศูนย์
อืม ครับอ้าวครับ
มาว่ากันเนาะ
อายุเพิ่นจักปีก่อนนะครับสี่สิบหก
หก หก
หกสิบ
หกสิบ
สิบสี่จ้ะ
สี่
สี่ครับผม
หกสิบสี่ปี
เพิ่นเกิดพ.ศ. สอง ไอ้ ศูนย์สี่ มันก็หกสิบสี่ปี มันหกสิบแปดแม่นบ่ตอนนี้
แม่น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 
แม่น ไล่ถึง
แม่นหกสิบสี่ปีถูกต้องแม่นอีหลี
หกสิบสี่ ว่างไปงานเพิ่นเพิ่นก็ประกาศจำได้เบิด
อื
เพิ่นพ.ศ.
ม
เพิ่นเกิดนั่นน่ะ
เพราะว่าช่วงเพิ่นเสียน่ะนายก็ได้ไปช่วยการช่วยงานจนแล้วเนาะ
บอกเบิด ครับ ไปส่งสการเพิ่น
อืม
ครับ
ส่งสการเพิ่นอยู่วัด
อืมก็สมว่าไปเฮ็ดนำเพิ่นอยู่เนาะเพิ่นก็เลยมามาให้โชคให้ลาภเนาะ
ครับ
เลขฝาโลงนั้นน่ะหูบ่
เออเออ
ฝาโลง ฝาโลงบ่ได้ไปเบิ่งนำบ่รู้นำ
บ่รู้เลยบ่เลขฝาโลง
บ่ได้ขึ้นไปเบิ่งหน้าเลาบ่ได้ไปรดน้ำ
ฝาโลงบางคนก็เข้าเดะเนาะฝาโลงแม่น
แม่นเนาะ แต่ว่าบ่รู้ก็นี่ล่ะเพิ่นมาบอกแล้วเพิ่นเนี่ยเพิ่นชี้ใส่แล้วเนาะ
แต่ว่าเพิ่นมาบอกเลยล่ะค่ะ
เพิ่นชวนไปไปไปชี้ใส่ไปชวนเมื่อบ้านน่ะไปชี้ใส่บ้านอีกทีเลยนี่
เพิ่นชี้ใส่ล่ะ
ชี้ใส่บ้านเลขที่เลยบ่น้าใน
เออ แต่ตามจริงขนาดนายว่ามักศูนย์มันน่าจะเป็นศูนย์หกแปดแต่ว่าหกแปดมานำกันแต่ว่าน้านายว่าเป็นหกแปดศูนย์ก็เอาตามที่น้านายเพิ่นชื่นชอบเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะมาว่ากันก็สิประมาณนี้แม่นบ่ครับน้านายเอาเอาซั่น
จ้ะ ครับเรื่องราวความฝัน
เรื่องราวความฝันก็สิประมาณนี้ครับผมอาสนะให้พี่เอายกให้พี่น้องได้เบิ่งแหน่เด้อ
ตัวเลขของน้าในครับ เอ เอฟ ซี บ้านเลขที่ครับบ้านเลขที่หกแปดหกแปดครับ เอ เอฟ ซี อายุหกสิบสี่ปีเนาะเลขสามตัวครับหกแปดศูนย์หกแปดศูนย์ครับ เอ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้เลยครับงวดวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับขอให้มีโชคใหญ่ครับน้าในครับมั่นใจละครับหกแปดแปดหกครับกลับกันนำจักหน่อยครับอย่าลืมครับ เอ เอฟ ซี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำเด้อครับมื้อนี้ เอ เอฟ ซี ย้านตึงไปไสครับบ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝาก เอ เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบ่ดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้านคนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับสวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ